ก็สวัสดีครับ YouTube Channel เจอกันแล้วกับผม MotorBee นะครับ วันนี้ก็ ไม่ได้รีวิวแล้วนะก็วันนี้ก็จะมาถ่ายคลิปนะครับ เป็นการ เขาเรียกว่า ติดตั้งปั้มน้ำหรือว่าการ รีวิวปั้มน้ำดี <laughs> อย่าเรียกว่าติดตั้งเรียกว่า ถ่ายให้ดูเล่นนะเป็นการติดตั้งปั้มน้ำผมนะครับ ก็วันนี้ซื้อปั้มน้ำนะครับ IKEDA นะครับ มาใน Shopee นะครับ ก็ ซื้อจาก ร้านโดยตรงนะครับ เดี๋ยวขึ้นช็อปให้ดูนะครับ นี่ก็สำหรับใครที่อยากจะได้ปั้มน้ำนะครับ ราคาประหยัดแล้วกันนะครับเป็นปั๊มเปลือย นะครับของ IKEDA รับประกัน1ปีนะครับผม เป็นรุ่น นี่เลยตามชื่อนี้เลย TQS 370A นะครับ ก็ตามสเปคแล้วเขาก็จะกินไฟที่ประมาณ 370 วัตต์นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะตัวกล่องกันดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ภายในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้เขาน่าจะแกะที่ร้านเขาน่าจะแกะเช็คอะไรเงี้ยคือทำให้มีกล่องซีลนะครับหรือว่าเป็นตัวโชว์อะ แต่สภาพเป็นนี้อันนี้ผมยังไม่ได้เอาออกมาเลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะเอาออกมาก่อน ขอโทษนะฮะ มือไม่ไหว นี่ก็ ใบรับประกัน นี่มีหมายเลขเครื่อง นะบริษัทสหก็ เผื่อใครสนใจนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหน้าตาน้องเขาครับ นี่ก็เป็น ตัวถอดนะครับ แล้วก็นี่เหมือนจะมีเช็ควาล์วนะ เป็นเช็ควาล์วลูกยางอยู่ตรงนี้นะครับในน้ำเข้า ตรงนี้ก็ น้ำออกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพ่นสีทองไว้นะครับ แต่ไม่น่าจะใช้ทองเหลืองแหละ นะครับ ราคาประมาณนี้ทองเหลืองนี่ก็ เกินคุ้มแล้วครับ ก็ ฉัน เขาแจ้งมาว่ากินไฟ 370 วัตต์ เปิดรอบนะครับผม ตัวนี้ค่าแม็กนะครับผมดูดส่งได้ทั้งหมด 30 เมตรนะส่งไกล ในฉากนะครับผม อัตราน้ำอยู่ที่ 33 ลิตรต่อนาที น้ำน้อยแต่ส่งไกลครับตัวนี้ องศาโอเคก็คงมีประมาณเท่านี้ครับเดี๋ยวผมจะทำการติดตั้งนะครับผมไม่ได้ติดตั้งในแท้งนะครับผมจะดัดแปลงนะครับใช้เป็นถังขนาด200ลิตรนะครับผมต่อจากก๊อกน้ำประปาคือบ้านผมอะน้ำมันเบามากเดี๋ยวขึ้นรูป ฝักบัวให้ดูคือน้ำเบา เบาเว่อร์เลยครับไม่ว่าจะเป็นฝักบัวแบบไหนนะครับผมน้ำเบามากนะครับน้ำประปาก็เลยว่า ตอนนี้สั่งแท้งมาละนะครับเป็นแท้งราคาพิเศษกันนะครับผม แต่มันนานนะครับผมก็เลยจะใช้ปั๊มก่อน นะครับโดยใช้ลูกหลอดตัวนี้ ขนาด4หุ่น นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาติดตามกันดูเลยนะครับท่านผู้ชม
โอเคนะครับนี่ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ลองใช้สักพักก็ละนะครับผม ก็ต้องขออภัยนะครับที่ไม่ได้ถ่ายตอนติดตั้งนะครับ ก็มาดูวิธีระบบการทำงานที่ผม ใช้นะครับผม นี่ ตอนแรกนะครับก็คือสายไฟ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยก็คือว่า สายเดิมจากโรงงานมันไม่พอ นะครับผมก็เลยไปซื้อสายเพิ่มนะครับยาวมา10 เมตรนะครับเสียบปลั๊กเข้าไปนะครับไล่เข้าไปในบ้านนะครับก็เปลี่ยนแต่ขั้วครับ ไม่ได้ตัดปลายสายเปลี่ยนแต่ขั้วเลยดีที่สุดนะครับ ไม่ค่อยอยากจะแนะนำในเรื่องของการตัดปลายสายเท่าไหร่นะครับผมแนะนำเปลี่ยนในกล่องเลยนะครับผมไม่ได้ยากนะครับแกะกล่องออกมาเนี่ยเราจ้ำเข้าไปที่ตัวแคปแล้วก็ตัวแผงของเขาได้เลย นะครับผมเปลี่ยนจากสายตัวเดิมตรงนี้เปลี่ยนเป็นสายที่ เราต้องการใช้นะครับแล้วก็เบอร์สายเนี่ยที่เรามาใช้เนี่ยต้องเป็นเบอร์เดียวกันกับที่เขาให้มาด้วยนะครับผม โอเคนี่ก็ นะครับระบบดูดนะครับเดี๋ยวให้ดูดูดก่อน นี่ผมใช้เป็นแท้งน้ำ300 ลิตร แท้งน้ำ200 ลิตรนะครับผมถามว่าพอไหม กับการใช้ชีวิตประจำวันผมว่าพอนะครับเดี๋ยวต้องหาพลาสติกหรือว่าหาอะไรมาคุมป้องกันเศษสิ่งต่างๆนะครับที่จะเข้ามาตกในน้ำ นะครับ จากนั้นเนี่ยอันนี้จะเป็นท่อที่เป็นท่อน้ำประปา ไหลเข้านะครับ ระบบของประปาก็ ดูดนะครับ ดูดจากในถังเนี่ยนะครับอันนี้ผมใส่เป็นตัวกรอกไว้ นะครับไว้กรอกน้ำนะครับผม นี่เป็นสี่หุ่นตอนแรกจะใส่เป็นวอลวาล์วถ้าเป็นบอลวาล์วมันจะสะดวกบิดเปิดบิดเปิด นะครับผม จากนั้นนะครับ ก็ไหลเข้าปั๊ม นะครับผมไหลเข้าปั๊มปุ๊บเนี่ย ผมก็จะ ใช้ตัวเนี้ย ทดเป็นสี่หุ่น นะครับผมข้องอนะครับจาก1 นิ้วนะครับเป็นสี่หุ่นเข้าบ้านเลยอันนี้ก็แยกไปหาอีกก๊อกหนึ่งนะครับอันนี้แยกเข้าบ้านนะครับผม ไม่รู้มืดหรือเปล่า นี่ แล้วก็ยังมีน้ำประปา ที่ยังไหลอยู่นะครับแต่ผมปิดเอาบอลวาล์วมาใส่ปิดไว้นะครับหากวันไหนไฟดับ น้ำประปามีใช้อยู่ครับแต่ถ้าวันไหนที่ น้ำประปาไม่มาเรามีปั๊มน้ำ standby อยู่แล้วนะครับ แต่ก็ไอถังน้ำ200 ลิตรผมเนี่ยใช้เป็นการชั่วคราว นะครับ ก็รอได้แท้งนะครับผม รอแท้งมาส่งนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นแท้ง นะฮะ แต่ก็ดูไว้นะครับเผื่อใครแบบ อยากจะเสริมแรงดันปั๊มน้ำในบ้านอย่างเงี้ยไม่มีงบซื้อแท้งนะครับก็ลอง ใช้เป็นถังน้ำก่อนได้ครับแต่ต่ำๆเนี่ยขอเป็น200 ลิตรนะน่าจะดีที่สุดแล้วล่ะนะครับน่าจะ เป็น ไซส์ที่เริ่มต้นได้ดีที่สุดนะครับผมอย่าต่ำกว่านี้นะครับอันตรายเพราะว่าบางทีการใช้น้ำของเราเนี่ยมันไม่เพียงพอต่อ แต่ละวันนะครับอย่างเงี้ยเราน้ำลดไปหน่อยเนี่ย ปั๊มน้ำมันก็จะอันนี้ละ เขาเรียกว่า ลูกลอยเนี่ยมันก็จะเติมน้ำให้เราละนี่กดลงไปนิดหน่อย ลูกลอยมันก็จะมาละเดี๋ยวผม จะ ทำการเปิดน้ำดูนะครับ แต่เสียงปั๊มน้ำไม่ดังนะครับ ฟังเสียงสิ ดังไหมเอาไปใกล้ๆเลย แต่โคตรเท่ครับใช้แผงไข่ ปั๊มน้ำเสียงไม่ดังมาก370 วัตต์ถามว่า น้ำแรงไหม โคตรแรงครับ โคตรแรงนะครับ ใช้กับก๊อกธรรมดาไม่มีปัญหาครับแต่ถ้าผมแนะนำนะครับใครซื้อปั๊มน้ำรุ่นแบบนี้ไปนะครับใส่เช็ควาล์วดีที่สุดนะครับเสริมเช็ควาล์วน่าจะดีเพิ่มขึ้นอีก นะครับผมน่าจะดีเพิ่มขึ้นอีกนะครับไม่ใช่เชิงว่าดีที่สุดแต่ดีเพิ่มขึ้นอีกนะครับผม โอเคครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมMotorBeeนะครับจบคลิปกันไปเพียงเท่านี้นะครับกับการติดตั้งปั๊มน้ำของผมนะครับ สวัสดีครับ